ลิเวอร์พูลได้ข่าวดีหนึ่งแข้งหลักใกล้ขยายสัญญาใหม่แม้ทีมซาอุจ้องคว้าตัว สื่อรายงานโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกคนสำคัญของลิเวอร์พูลเตรียมที่จะขยายสัญญาใหม่กับหงส์แดงออกไปแม้จะตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของทีมในซาอุดิอาระเบียก็ตาม โดยซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปจนถึงปี
ออก
สองพันยี่สิบห้า หรืออีก สาม ปี เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานให้กับหงส์แดงได้อย่างยอดเยี่ยมมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อัลอิตติฮัดสโมสรดังของซาอุดิอาระเบีย แสดงท่าทีชัดเจนว่าต้องการปิดดีลซาลาห์ไปเสริมทัพด้วยข้อเสนอสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ราว หกจุดห้าหก พันล้านบาท แต่ว่าโดนลิเวอร์พูลบอกปัด อย่างไรก็ตามอัลอิตติฮัดยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ยกธงในการซิลซาลาห์ไปร่วมทัพ และเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ หรือช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ล่าสุดเว็บไซต์ฟุตบอลทรานเฟอร์ระบุว่าดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี เปิดทางที่จะขยายสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลออกไป ท่ามกลางข่าวลือว่าหงส์แดงกำลังหาตัวแทนของซาลาห์หากเจ้าตัวย้ายออกจากสโมสร โดยมีชื่อของเลรอยซานีจากบาเยิร์นมิวนิกและคิลิยันเอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ในลิสต์ ซาดิโอมานีแต่งงานกับแฟนสาววัย สิบแปด สื่อเผยจ่ายค่าเล่าเรียนให้ฝ่ายหญิงหลายปี ซาดิโอมานีแนวรุกทีมชาติเซเนกัลและอัลนาเซอร์เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาววัย สิบแปด ปีบ้านเกิด
ที่
ขณะที่สื่อเผยฝ่ายชายมีการส่งเสียค่าเล่าเรียนให้ฝ่ายหญิงมาหลายปีก่อนหน้านี้ โดยมานีอดีตผู้เล่นลิเวอร์พูลเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวไอชาทัมบาวัย
ผู
สิบแปด ปี เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ที่เกอร์มาซา พื้นที่ในเมืองหลวงของดากา ประเทศเซเนกัลแบบเป็นส่วนตัว ตามรายงานของพันสปอร์ตระบุว่า ไอซามั่นหมายกับดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้
มานาน
ตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นแม้ว่าจะไม่ทราบแน่ชัดว่าทั้งคู่ออกเดทกันนานเท่าใด แต่ตามอายุที่กฎหมายของเซเนกัลสามารถยินยอมให้แต่งงานได้คือ สิบหก ปี นอกจากนั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมว่ามาเน่ได้ดูแลค่าใช้จ่ายของแฟนสาว
ในขณะ
ที่เธออยู่ในโรงเรียนมาหลายปีอีกด้วย ก่อนที่ทั้งคู่จะได้แต่งงานกันในที่สุด ทั้งนี้พิธีวิวาห์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนที่มานีจะลงช่วยทีมชาติเซเนกัลแชมป์เก่าสู้ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม เพียง หก วัน งานเข้าหงส์แดง เทรนต์เจ็บเข่าสอพลาดเกมสำคัญเพียบ ลิเวอร์พูลเจอปัญหาหนัก เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาฟอร์มสด เจ็บเข่าสอพลาดเกมสำคัญเพียบ โดยลิเวอร์พูลต้องพบกับข่าวร้ายอีกครั้ง เมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งได้รับบาดเจ็บหัวเข่า และจะต้องพักรักษาตัวนานถึง สาม สัปดาห์เลยทีเดียว เป๊ปลินเดอร์ส ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับบาดเจ็บเอ็นข้างเข่าฉีกเล็กน้อย ระหว่างลงสนามในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม นัดที่หงส์แดงบุกไปอัดอาร์เซนอล สองต่อศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา จนต้องพักรักษายาวหลายสัปดาห์ดังกล่าว ขณะที่สกายสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่า จากการได้รับบาดเจ็บครั้งนี้ให้เทนจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศกับฟูลแลมทั้งสองนัด
ทำ
เกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกลังบอร์นมัธและเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่แน่นอนแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ดาวเตะทีมชาติอังกฤษยังต้องลุ้นด้วยว่าจะฟิตทันกลับมาลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกสองนัดสำคัญ กับเชลซีในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม และเกมบุกไปเยือนอาร์เซนอลในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์หรือไม่ อดีตกัปตันลิเวอร์พูลไม่แฮปปี้ค้าแข้งซาอุอยากกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง มีการเปิดเผยว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันอยากกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง หลังไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองที่อัลอิติฟากหลังย้ายจากลิเวอร์พูลโดยเก้าอี้ที่เริ่มสั่นคลอนของสตีเวนเจอร์ราร์ดทำให้ส่งผลต่ออนาคตค้าแข้งของเฮนเดอร์สันด้วย กองกลางทีมชาติอังกฤษต้องดิ้นรนปรับตัวนับตั้งแต่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมอัลอิติฟากโดยค่าตัวราว สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และพร้อมพิจารณาทุกข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาในเดือนนี้อย่างจริงจัง ปัญหาของเฮนเดอร์สันมาพร้อมกับฟอร์มที่ย่ำแย่ของอัลอิติฟาก ซึ่งทำให้ผู้จัดการทีมสตีเวนเจอร์ราร์ดตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน เมื่อพวกเขาไม่ชนะใครมา แปด นัดติดต่อกันแล้ว เจอร์ราร์ดมีส่วนสำคัญในการโน้มน้าวให้เฮนเดอร์สันย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ด้วยเก้าอี้ที่เริ่มสั่นคลอนของเจอร์ราร์ดทำให้ส่งผลต่ออนาคตการค้าแข้งของอดีตกัปตันหงส์แดงด้วย ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปี ยังต้องปรับตัวกับสภาพอากาศที่ร้อนชื้นในตะวันออกกลางด้วย ในขณะที่จำนวนผู้เข้าชมเฉลี่ยของอัลอิติฟากในฤดูกาลนี้อยู่ที่เพียง เจ็ดพันแปดร้อย คนเท่านั้น ในสนามความจุ สามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง อย่างไรก็ตาม ค่าเหนื่อยเบื้องต้น สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเฮนเดอร์สัน คืออุปสรรคสำคัญต่อการย้ายครั้งต่อไป อีกหนึ่งอุปสรรคคือดีลที่เซ็นกับอัลอิติฟากมีการสอดใส่เงื่อนไขยกเว้นภาษี ซึ่งจะเป็นโมฆะทันที หากเฮนเดอร์สันอยู่ไม่ครบสัญญา ดังนั้นหากเขาเลือกย้ายออกก่อน เตรียมโดนรัฐบาลซาอุดิอาระเบียตามเก็บภาษีย้อนหลัง โดยคาดการณ์ว่าตัวเลขราว เจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียว อยู่ไปก็ไร้ค่า ลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยดาวดับพ้นทีมมกราคมนี้ เหลือเชื่อมีให้ทีมรอสอย อยู่ไปก็เท่านั้น ลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยแข้งดาวดับพ้นทีมในตลาดนักเตะมกราคมนี้ แต่ยังมีห้าทีมรอรับช่วงต่อ เดลี่เมล สื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่า ลิเวอร์พูล ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมปล่อยตัวฟาบิโอ คาวันโย แนวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้อีกครั้ง
ปี
แม้เพิ่งกลับมาจากแอร์เบไลซิก ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันถูกยกเลิกสัญญายืมตัวก่อนกำหนด
หลัง
แหล่งข่าวเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอขอยืมตัวฟาบิโอ คาวันโยเข้ามามากมาย นำโดยสองทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแลม
ทั้ง
อดีตต้นสังกัด และวูฟแฮมตัน รวมถึงอีกสามทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพ คือเซาท์แฮมตัน ลีดยูไนเต็ด และฮัลซิตี้ สำหรับฟาบิโอ คาวันโย ย้ายมาจากฟูแลมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมลิเวอร์พูลได้ โดยฤดูกาลที่แล้วได้ลงเล่นทุกรายการ ยี่สิบเอ็ด นัด แต่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ แปด เกม ยิงได้ สาม ประตู ก่อนถูกปล่อยให้แอร์เบไลซิกยืมตัว แต่ก็อยู่ไม่จบฤดูกาล และโดนส่งตัวกลับมา โดยผลงานของฟาบิโอ คาวันโย กับลิเวอร์พูลถือว่าแตกต่างจากสมัยแจ้งเกิดกับฟูแล่มโดยสิ้นเชิง ซึ่งเขาก้าวจากทีมเยาวชน
ซึ่ง
ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ ลงสนาม สี่สิบสี่ นัดทำ สิบสอง ประตู แปด แอสซิสต์ พาทีมเจ้าสัวน้อยคว้าแชมป์ศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีก และมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของศึกแชมเปี้ยนชิพ โดยสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ พี เอฟ เอ อีกด้วย